iOS ยี่สิบหกจุดหนึ่ง การอัปเดตเล็กๆ ที่เปลี่ยนแปลงการใช้ iPhone อย่างมาก Apple พร้อมกับการปล่อยอัปเดต iOS ยี่สิบหกจุดหนึ่ง ที่มีการปรับดีไซน์ และการใช้งานให้ลงตัวกว่าเดิม ซึ่งส่งผลให้ผู้ใช้งานสามารถสัมผัสกับความสะดวก และความชัดเจนมากยิ่งขึ้น การอัปเดตนี้มีความสำคัญอย่างมาก พร้อมทั้งการเพิ่มความปลอดภัย และความเป็นส่วนตัวมากขึ้น ด้วยการปรับปรุงสวิตช์ Liquid Glass ผู้ใช้งานสามารถเลือกระหว่างลุคใสแบบเดิม หรือแบบขุ่นที่มองชัดขึ้น การปรับปรุงนี้ก็ช่วยให้ผู้ใช้งานได้แก้ปัญหาความอ่านยากในเวอร์ชั่นก่อนที่มีอยู่ ด้านอื่นๆ การอัปเดตนี้ยังมีการปรับปรุงคุณภาพเสียง FaceTime และการควบคุมไมค์ภายนอกให้ดีขึ้น ด้วยการเพิ่มความสามารถในการปัดเปิดกล้องจากหน้าจอ และการรองรับ Live Translation ผ่าน AirPods ในหลายภาษาใหม่ ทำให้การใช้งานเป็นไปได้อย่างมีประสิทธิภาพ และสะดวกสบาย อีกทั้งยังมีการเพิ่มความสามารถในการเปลี่ยนเพลงเร็วทันใจ ใน Apple Music ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ใช้งานต้องการมากที่สุด ผู้ใช้งานทั่วไปสามารถอัปเดตได้แล้ววันนี้พร้อมทั้งการปรับปรุงความสะดวก และความชัดเจนในการใช้งาน iPhone ซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้ใช้งานต้องการมากที่สุด การอัปเดตนี้เป็นการเพิ่มความสะดวก และความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งาน iPhone ทุกคน